พลพรรคนักปรุง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพลพรรคนักปรุงครับวันนี้ก็เช่นเดิมครับเรายังอยู่กันในเรื่องของพืชหัวนะครับเมื่อวานมันฝรั่งกับเผือกไปแล้วนะครับวันนี้จะเป็นพืชหัวชนิดไหนแต่ผมต้องบอกนิดนึงนะครับว่าทั้งสองเมนูของวันนี้เป็นของหวานทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นคนชอบเรื่องหวานๆแล้วก็ยังได้ประโยชน์จากพืชหัวต้องไม่พลาดนะครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในครัวครับพลพรรคนักปรุง ผักหัวอย่างแรกนี้ครับท่านผู้ชมมันเทศอันนี้เป็นมันเทศญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมไม่รู้เคยทาน Sweetpotato ไหมครับมันเทศที่เขาเอาไป ทำให้สุกแล้วก็ไปบดนะครับมีส่วนผสมของครีมของเนยของน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับมากมายแล้วก็ไปอบนะครับอร่อยทีเดียววันนี้ผมจะทำให้ หรูหราดูเท่ขึ้นมาอีกนิดนึงโดยการที่ว่าใส่แอปเปิลก่อนแล้วค่อยไปอบนะครับก่อนอื่นอันนี้ มันเทศญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมเอาไปนึ่งก็ได้แต่วันนี้เนี่ยผมห่อฟอยล์ในลักษณะนี้ครับแล้วก็เอาไปอบนะครับก็อบจนสุกนะครับเวลาที่เราเทสยังไงเราก็คือเอามีดจิ้มลงไปถ้าเผื่อเนื้อเขานิ่มก็แปลว่าสุกดีแล้วเสร็จปุ๊บเราก็มาปอกเปลือกออกนะครับสำหรับมันเทศนะครับคุณผู้ชมเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตอย่างดีเลยนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็มี ไฟเบอร์สูงนะครับแล้วก็เบต้าแคโรทีนด้วยเป็นแหล่งของวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B6 นะครับแล้วก็มีเหล็กและแคลเซียมมากมายนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอามันเทศเนี่ยนะครับที่เราปอกเปลือกดีแล้วทั้งหมดนี้ประมาณ400 กรัมนะครับคุณผู้ชมเราจะมาบดนะครับเราจะบดให้ละเอียดเลยเพราะว่าตัวขนมของเราเนี่ยจะต้องแบบเนื้อเนียนนะครับ ท่านผู้ชมครับ พวกที่มันเป็นเส้นใหญ่ๆเลยข้างบนมันก็ไม่ลงไปด้วยนะครับเราได้ตัว Sweetpotato แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสครับท่านผู้ชมเนยนะครับ30 กรัมแล้วก็มีไข่แดงครับเราใช้ไข่แดงทั้งหมด1ฟองนะครับเราก็คนส่วนประกอบของเนยไข่แดงและก็มันให้เข้ากันนะครับใส่วิปปิ้งครีมนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วก็เหล้าลำเล็กน้อยครับ1ช้อนโต๊ะเช่นกันคนใช้น้ำตาลทรายนะครับ60 กรัมครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ เอาละครับ ใช้หัวบีบที่เป็นรูปดาวสวยๆนะครับ เราเตรียมส่วนผสมตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำส่วนของแอปเปิลนะครับแอปเปิลนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยชอบแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราก็จะหั่นด้านข้าง ของเขาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไส้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเจาะเราก็อาจจะใช้พิมพ์นะฮะเราเจาะอย่างนี้นะครับ ผมเอามีดลงไปกรีดนะครับลงไปลึกๆเราก็ลองดูว่าเราอยากให้เขาลงไปประมาณเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็เอาที่ควักเมลอนนะครับควักแอปเปิลออกครับ อย่าควักให้ทะลุนะครับท่านผู้ชมง่ายๆครับเห็นไหมฮะแอปเปิลก็จะโบเป็นรูปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ sweet potato ของเราลงไปในแอปเปิลนะครับข้างในนี่เราบีบแน่นๆเลยนะครับ นี่ น่าทานไหมครับ เพื่อความสวยงามนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราทา egg wash นะครับ egg wash ตรงนี้ก็เป็น ไข่ทั้งฟองนะครับเราก็ตีให้ละเอียดเลยผสมกับน้ำสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็กรองครับเนี่ยนะครับ ทาลงไปเพื่อที่ว่าเวลาไปอบแล้วสีเขาจะได้สวยๆนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเอาเข้าอบเลยครับ ผมตั้งเตาอบที่180 องศานะครับเราก็คอยดูให้หน้าสีสวยก็พอแล้วนะครับ เอาละครับ sweet potato ของผมสวยแล้วเดี๋ยวเราเอาออกมาจากเตาอบเลยว้าวสวยไหมครับท่านผู้ชม สวยไหมครับเราก็จะได้ทานทั้ง baked apple แล้วก็แบบ baked sweet potato ด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ Baked Sweet Potato and Apple นะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าพลยังมีเมนูน่ารักน่ารักที่ทำจากผักหรือพืชหัวอีกนะครับจะเป็นอะไรคอยสักครู่ครับ
พลพรรคนักปรุง
ผักหัวอีกชนิดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็นำมาทำขนมได้ด้วยนั่นก็คือ Carrot ครับท่านผู้ชมคงเดาออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำ Carrot Cake ครับ Carrot อย่างที่เรารู้กันนะฮะมีเบต้าแคโรทีนท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเบต้าแคโรทีนเนี่ยเขาจะเข้าสู่ร่างกายเราได้อย่างดียิ่งขึ้นเมื่อ Carrot ถูกนำไปปรุงให้สุกนะครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวพลก็จะร่อนพวกของแห้งทั้งหลายนะครับมีแป้งเค้กนะครับพลใช้แป้งเค้กประมาณ125 กรัมนะครับแล้วก็มีผงฟูและมีเบกกิ้งโซดานะครับอย่างละ1ช้อนชานะครับอบเชยผมใส่ประมาณครึ่งช้อนชานะครับเกลือครับก็ประมาณครึ่งช้อนชานี่ผมคนให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วครับร่อนให้เข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูส่วนประกอบสำคัญของเรานั่นคือ Carrot ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาขูดให้เป็นฝอยๆนะครับท่านผู้ชมใช้ที่เหมือนที่ขูดชีสก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับคนใส่นี้ครับ วอลนัทครับแล้วก็เพิ่มคุณค่าด้วยลูกเกดดำด้วยนะครับที่สำคัญเค้กจะอร่อยก็ต้องมีน้ำตาลดีๆนะครับและนี่ด้วยครับน้ำมันรำข้าวครับสำหรับลูกเกดนะครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเอามาทำขนมเนี่ยนะครับเราจะต้องเอาเขาไปสะดุ้งผ่านน้ำนิดหนึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลใช้ลูกเกดดำเนี่ยทั้งหมดประมาณเศษ1/4ถ้วยนะครับหรือว่าชอบเยอะๆจะใส่เยอะๆก็ได้พลใส่ไปเลยในน้ำเย็นนะครับและทีนี้ก็ตั้งไฟ แล้วนะครับเดี๋ยวเราคอยให้ลูกเกดของเรา น้ำเดือดนะครับส่วนประกอบอื่นนะครับเอาชามผสมมานะครับตอกไข่ใส่ลงไปก่อน เสร็จแล้วนะครับน้ำตาลทรายที่ผมใช้เนี่ยเป็นน้ำตาลทรายที่เหมาะมากเลยในการทำเบเกอรี่เพราะว่าเขาเกล็ดเล็กครับพอเกล็ดเล็กเราไม่ต้องเสียเวลาตีมากแป๊บเดียวเองพวกครีมของเราก็เนียนแล้วนะครับผมใช้ทั้งหมด150 กรัมครับ เอาละครับคนก็ตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันนะครับ ก็ตีจนฟูนะครับและ Cake ตัวนี้เนี่ยเราก็จะใช้ไขมันนะครับซึ่งเป็นไขมันที่ดีอันนี้เราสูตรนี้เราไม่ได้ใช้เนยนะครับควรจะใช้น้ำมันรำข้าวครับควรใช้น้ำมันรำข้าวทั้งหมด150 มิลลิลิตรนะครับ เอาละครับผมใช้ speed เบาๆนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไป เรียบร้อยแล้วนะครับเราใส่ผิวส้มลงไปด้วยก็ได้นะครับ หอมมากๆนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนลูกเกดของเราเมื่อกี้ที่ผมเอาไปบรานช์ไว้นะครับกับน้ำร้อนท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าพอเขาเดือดแล้วนะครับแล้วผมก็กรองครับ โอเคกรองเสร็จแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องล้างน้ำนะครับแค่สะเด็ดน้ำอย่างนี้นะครับให้เขาร้อนๆนะครับใส่ไปในชามแล้วก็ใส่พวกเหล้าหวานหรืออะไรก็ได้ที่ชอบนะครับในกรณีนี้เนี่ยผมใส่เป็นเหล้าลำนะครับเราใส่ไปตอนเขาร้อนๆเลยครับเพราะว่าเขาจะดูดเข้าไปเพราะเหล้าลำเขาเย็นนะครับเนี่ยครับแล้วก็โซกก็แช่ลูกเกดกับเหล้าไว้นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อเพิ่ม texture ให้กับตัว Cake ของเราอันนี้ครับคนชอบมากเลยวอลนัทนะครับเพราะวอลนัทเนี่ยอุดมไปด้วยสารประกอบที่ช่วยลดความกระด้างของหลอดเลือดหัวใจแล้วก็ช่วยรักษาความยืดหยุ่นของหลอดเลือดหัวใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวอลนัทเป็นถั่วที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจสามารถทานได้อย่างไร้กังวลเลยนะครับเอาละครับคนใช้ประมาณสักครึ่งถ้วยนะครับ สับเขาหน่อยก็ได้นะครับ เตรียมไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมจากนั้นนะครับเราก็เอาแป้งที่เราร่อนแล้วเนี่ยมาตะล่อมกับส่วนผสมของไข่นะครับ พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวคนใส่นี่ลงไปแล้วครับ Carrot ก็ประมาณ1หัวนะครับท่านผู้ชม150 กรัมพอดีเลย เห็นไหมครับเป็นเนื้อแน่นจริงๆคนใส่ลูกเกดลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่ถั่วลงไปด้วยคนให้เข้ากันครับเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เตรียมพิมพ์สวยๆส่วนมากพิมพ์ที่เราใช้อบพวก Cake อารมณ์นี้นะครับเราใช้พิมพ์เหมือนแบบเป็นโหลบนะครับเหมือนขนมปังซึ่งวันนี้พลใช้โหลบเล็กๆทาเนยไว้แต่ถ้าเผื่ออยากปลอดภัยจะลองกระดาษไขก็ได้นะครับถ้าเผื่อทาเนยทาสัก2รอบแล้วกันนะครับแล้วเตาอบผมเตรียมไว้แล้วก็ใช้โปรแกรมพัดลมธรรมดาให้กระจายความร้อนทั่วๆนะครับเอาละเราใส่ลงไปประมาณสัก 3/4 ของพิมพ์ ได้3พิมพ์พอดีเลยเข้าอบครับที่180องศาก็น่าจะประมาณสัก35นาทีนะครับ Cake สีสวยแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ชุบ ดึงขึ้นมาแล้วแห้งสนิทไม่มีส่วนประกอบอะไรที่เปียกๆติดมาแปลว่า Cake ของพลสุกเรียบร้อยดีแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในผ่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับว่า Carrot Cake ของพลน่าทานแค่ไหน แล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น Carrot Cake นะครับขนมอร่อยๆที่ทำจากผักหัวอย่าง Carrot นะครับสำหรับเมนูในวันนี้นะครับทุกเมนูเลยที่พลเคยทำมาท่านผู้ชมสามารถแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ดูสูตรเก่าๆของเราได้นะครับที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวดีๆก็จบลงแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับผมได้ใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ